ร้านสมจัน ซาวด์ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ 0650945779 นะครับ 0650945779 นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มานี่คลิปนี้นะครับ พามาดูไอ้หนุ่ม 3 รุ่น 3 มุม 3 เครื่อง <laughs> นะครับ นี่มีมาร์ตินนะครับ มาร์ติน MX 18,000 MX 41600 MX 41800 นะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ตัวสีทองนะครับ 12,900 ตัวสีตัวกลางนะครับ 14,900 แล้วก็อีกตัวนะครับ 41800 ก็ราคาอยู่ที่ 15,900 นะครับ ราคานี้รวมส่งฟรีนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็มีบริการบวกเพิ่มค่า COD ขนส่งนะครับ แล้วก็มัดจำก่อนส่ง 2,000 บาท ที่เหลือจ่ายเก็บปลายทางนะครับ ในกรณีที่รับซื้อนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการ power amp นะครับ ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ป้องกันลูกค้าปรากฏว่าส่งไปแล้วเกิดการเปลี่ยนใจนะครับ ไม่รับนะครับ พัสดุก็ตีกลับมา ค่าส่งไปกลับก็เกือบ 1,000 บาทนะครับผม อันนี้นะครับ ถ้าไม่อยากบวกเพิ่มก็จัดไปเลยนะครับ ราคาตามหน้าร้านเลยนะครับผม อ่ะ มาดูนะครับ ความแตกต่าง 2 ตัวนี้กันนะครับ ตัวสีทองแน่นอนว่าเป็นตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น MX 18,000 นะครับ จะเป็นนอกตระกูลนอกซีรีส์รุ่นนี้ออกไปอีกนะครับ ตัวนี้คาปา 16 ลูกนะครับ ก็หม้อแปลงนะครับ เทอร์ลอยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ได้เป็นไอตัวนี้เป็น class H นะครับ class H นะครับ ตัวนี้ก็แตกต่างจากซีรีส์ในตระกูลรุ่นใหญ่ออกไปอีกนะครับ อันนี้ก็ประมาณความยาวนะครับ เดี๋ยวพาดูตัวสีทองก่อนนะครับ อ่ะ สีทองนะครับ ความยาว ความยาวก็ 19 นิ้ว อ่ะ ประมาณ 20 21 นิ้วนะครับ ประมาณ 21 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวคาบาสีทองนะครับ แล้วก็ตัว 41600 อันนี้ประมาณ 22 นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะยาวขึ้นมาอีก แล้วก็ตัว 41800 ตัวใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณ 23 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ไล่ตามความยาวนะครับ ทีนี้มาดูหม้อแปลงนะครับ สังเกตเลยครับ มี 3 รุ่น ตัวไหนหม้อแปลงใหญ่นะครับ ตัวไหนที่น่าจับตามองกว่ากันนะครับ ระหว่าง 3 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็สีทองนะครับ ตัวกลางแน่นอนว่าตัวนี้นะครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมาหม้อแปลงก็ต้องใหญ่อีกนะครับผม นี่หม้อแปลงตัวนี้ใหญ่ อันนี้รองลงมาอีกนะครับ คาปา 16 ลูกตัวนี้อยู่ที่ 22,000 ไมโครฟารัดนะครับ อยู่ที่ 100 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 6,800 ไมโครฟารัดนะครับ อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 80 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ขึ้นมาอีก 8,200 นะครับ 8,200 ไมโครฟารัดนะครับ อยู่ที่ 90 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 90 โวลต์นะครับ อันนี้ 32 ลูก 32 ลูก อันนี้ 16 ลูกนะครับ หม้อใหญ่นะครับ ไฟแรงนะครับ หม้อแปลงก็โตนะครับ คาปาก็เก็บประจุไฟได้เยอะนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็ดีทั้งคู่นะครับ เสียงกลางก็ดีนะครับ เสียงซับเบสก็แน่นนะครับผม จบในตัวเดียวนะครับ หรือว่า 4 คูณ 4 416 ก็ได้นะครับ 18,000 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้แรงนะครับ ก็ 418 นะครับ 21 นิ้วก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดู เดี๋ยวผมจะเทียบ 2 ตัวนี้ให้ดูนะครับ อ่ะ ดูจากซิงค์ครับ ซิงค์นี่ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ยาวกว่านะครับ ทรานซิสเตอร์ 18 คู่ อันนี้ 16 คู่นะครับ นี่ 16 คู่ อันนี้ 18 นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างกันนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนก็ใหญ่กว่า ยาวกว่านะครับ ด้านหลังก็ไม่แตกต่างกันอะไรมากนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกันทั่วไปนะครับ ก็มีสวิตช์โหมดให้เลือกเล่นนะครับ ภาค Input ก็ XLR Output ก็เป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็ Speakon แดงดำนะครับ สายเมน 3 คูณ 4 นะครับ สายเมนเบอร์ 4 นะครับ 3 คูณ 4 นะครับ เมนใหญ่เลยนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ จากประสบการณ์ที่ใช้งานนะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันหนัก <laughs> นะครับ มันหนักจริงๆนะครับ ประมาณ 40 โลได้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 41 โล 42 โลนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องใหญ่กว่านะครับ อ่ะ พามาดู 3 ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ถ้ามีสินค้าตัวไหนใหม่ๆ มือหนึ่งมือสองเข้ามา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอยากดูตัวไหนนะครับ หรือว่าอยากชมตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าอยากดูตัวนี้พาดูรีวิวหน่อยเดี๋ยวครับนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเสียงเทียบระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะครับ ผมเคยลองไปแล้วล่ะ นี่ 2 ตัวนี้นะครับ เคยเทียบกันแล้วนะครับ น้ำเสียงก็อันเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะแรงกว่านะครับ ตัวนี้นี่บ้านเฮานี่ก็เอิ้นว่าจูบมือเจ้าๆ แล้วครับพี่น้องนะครับ ว่าแต่ดันขึ้นครับ ตึบๆ เลยนะครับ อันนี้ก็แฮงคือกันครับ 41600 ก็แรงนะครับ แต่ตัวนี้มันแรงกว่านะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นรองนะครับ อ่ะ อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ 065 0945779 นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเทียบเสียงเด้อนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ตอนนี้ทำงานคนเดียวพี่น้อง ไม่ว่าจะจับใบนั้นก็ยากนะครับ ยกอันนั้นอันนี้ก็ยาก <laughs> ขออภัยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาชม พาพี่น้องมาเบิ่งครับ เดี๋ยวสิรีวิวครับ โอเคครับผม